อีกโอ้โหบอกเลยนะอาจจะกลับมาอาจจะไม่ทันแล้วนะครับเอาละครับก็เป็นการบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับของทางฝั่งของทีมราชบุรีมิตรผลนะครับ
อืม
นะครับมาจากฝั่งสตีเฟนครับสตีเฟนลองจิวครับเปิดมาทางฝั่งสิทธิโชคครับจ่ายบอลกลับมานะครับก็ยังติดอยู่ครับจักรพันธ์ครับจักรพันธ์มาถึงทางฝั่งของเจ้าปตินโยเจ้าปตินโยกรรมการว่าไงครับกรรมการ
โอ้ย เพื่อนเพื่อนมาบังโกแล้วแบบนี้น่าจะยิงครับ หรือว่าหลอกกันหรือว่ายิงยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้เป็นท็อปแท็บครับใช้จักรพันธ์พรใสครับยิงออกนำให้ราชบุรีมิตรผลโดย Xavier Esports ครับ หนึ่งศูนย์ เรียบร้อยครับ
ครับจ่ายก็ตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับยังได้อยู่ครับข้างหน้ามีสตีเฟนลองจิวรออยู่แล้วครับแต่ว่าจ่ายตัดเข้ากลางครับเป็นสิทธิโชคแล้วยิงเลยครับผม
สิทธิโชคของท็อปแท็บครับมือกำลังขึ้นครับท็อปแท็บครับยิง
ครับผม อืมทางฝั่งของลองจิวสตีเฟนครับไม่ได้ครับผมโอ้แต่ว่าบอลยังอยู่ที่ทางฝั่งของราชบุรีอยู่ครับราชบุรียังอยู่ฝั่งสตีเฟนครับสตีเฟนส่งกลับมาที่สุภโชคกันหนูครับแล้วทางฝั่งเปาจินโยกลับมาที่ทางฝั่งของสุภโชคหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับสตีเฟนลองจิว
ประตูที่สองของราชบุรีมิตรผลโดย Xavier Esports ครับจบด้วยฮักเก้าครับลูกนี้
หนึ่งครับแล้วเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ครับก็มงครับไปติดผู้เล่นของฝั่งราชบุรีครับแต่จังหวะนี้เอาไข่อ่อนได้ยิงครับผมโอ้โหแต่ว่าอุกฤษครับยังเซฟได้อยู่ครับ ตัดเข้ากลางครับโอ้โหไม่วุฒแล่นก็ตัดออกไปได้ครับแล้วซิมงเดียได้บอลครับด้านบนมีเจ้าปตินโยอยู่แต่เจ้าปตินโยครับจ่ายมาทางด้านล่างครับโอ้โหเอาแล้วครับทางฝั่งของราชบุรีครับได้บอลเข้ามาตรงกลางแล้วตัดเข้ามาครับซิมงเดียยิงจังหวะนี้ครับโอ้โห
แล้วคนยิงเป็นซันซักกายคิกโอ้โหปัดออกไปได้ครับผู้รักษาประตูของราชบุรีมิตรผลครับ
โอ้โห โอ้และกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับครับผมเอาละ
มาเกมเริ่มครับสุพรรณบุรีเคลียร์กลางก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีนี่เอ่อสีน้ำเงินเอ่อสีน้ำเงินครับฝั่งของราชบุรีก็สีส้มขาว
สีน้ำเงินนะครับผม อ่าแล้วครับ ครับผมตัดบอลไปได้ครับเบยุซึมครับ มาดูทางฝั่งสุพรรณครับโอ้โห เกือบไปครับจังหวะนี้จ่ายบอลเร็วครับเอาละครับมาแล้วครับสุพรรณสุพรรณจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหปัดออกไปได้ครับผม
บุรีแล้วไม่แม่นครับ
อืม ครับผมเอาละครับมาดูกันต่อครับสุพรรณยังได้อยู่ครับก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ครับสุพรรณมาตรงกลางแล้วตักบอลมาจังหวะนี้แล้วไปทางฝั่งของฤทธพรครับผมเรียบร้อย
ออกนำก่อนแล้วครับสีหนุ่มครับโดยฤทธิพรหวานชื่นครับ
นะครับมาที่เบซิยองครับเบซิยองเปิดมาครับโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ครับสุพรรณเองยังได้อยู่แต่ว่าต้องขึงทั้งสองคนอ้าวแต่ว่าหลุดเฉยเลยครับสุพรรณได้เปิดเข้ามาครับแล้วจังหวะตรงนี้ไม่เข้าครับครับ
โอ้ ย มาดูของราชบุรีบ้างครับเคลียร์กลางก่อนครับ
ครับ
ดูว่าจะปรับแผนปรับตัวเองได้หรือยังครับสักติแทงต่อมาหลุดด้วยซิมงเดียยิงลูกนี้ไม่ตรง
โอ้โห มัน นะครับก็ยังได้อยู่ครับทางฝั่งของราชบุรีครับสุภโชคครับจ่ายมาที่อันดิวสเวกครับอันดิวสเวกจะจ่ายติดโอ้โหแต่ก็ติดสุภโชคครับแต่สุภโชคยังได้บอลอยู่และบอลจังหวะนี้โอ้โห
เอา
จะติดผู้รักษาประตูนะครับผมครับ กริดไป โทษอ่าพงศกรนะครับโทษทีติดพงศกรอยู่ครับอ่าครับต้องอันนี้ครับทางฝั่งของราชบุรีได้บอลแล้วยิงจนได้ครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ
จริงโอ้ ตีเสมอแล้วครับราชบุรีมิตรผลโดย Xavier Esports ครับ
คือแบบ ตัดเลยไม่ให้ไปไหนเลยนะครับผม อ่าแล้วจังหวะนี้ครับเจ้าปฏิโยได้ยิงครับโอ้ยแล้วติดครับโอ้โห
โอ้ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะน่ะ
พงศกรยังยังเหนียวอยู่ครับนี่จะซุ่มครับเปิดเข้ามาครับจังหวะนี้อ้าวหลุดออกมาครับแล้วเป็นซิมงเดียจะถึงไหมไม่ถึงนะครับผมบอลครับยังอยู่ทางฝั่งของราชบุรีครับซิมงเดียซิมงเดียจับมาให้ปาปาติโย
เองครับ โอ้โห
เรียบร้อยครับผม
โอ้พลิกกลับมาแซงครับซักตีครับราชวีมิตรผลโดยซีวีสปอร์ตครับ เป็นจังหวะสุดท้ายท้ายๆของเกมครับ
ครับโอ้โหแล้วนี่ครับราชบุรีครับก็เปิดยาวเลยครับยังไงครับสุพรรณครับโอ้โห
โอ้ยกรรมการบอกว่าไม่ต้องอะไรแล้วครับเป่าหมดเวลาเลยครับ
อืมนิดนึง
ครับ
นะครับเก็บไอ้สองเกมที่ผ่านมาให้ทิ้งไป
อ่ะ
นะครับมาเริ่มสุดท้ายเกมนี้นะครับอ่านะครับ
เริ่มกันใหม่ ครับ
เจอว่าส่งกลับมาที่ทางฝั่งของจักรพันธ์พรใสนะครับมาถึงปาตินโยครับปาตินโยเปิดใจกลับมาครับแอนดิวสเวกครับแล้วกลับมาทางฝั่งของแอนดิวสเวกหนึ่งครั้งแอนดิวสเวกจะจ่ายสั้นๆแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อย
โอ้ต้องบอกว่าแก๊งเขาจริงๆครับลูกนี้รอดีนี่มาครับ
เปิดออกมายาวๆแบบนี้ครับก็มาหม่งเช็ดสู้กันครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของสุพรรณบุรีได้บอลอยู่ครับไคออนส่งเข้ามาจังหวะนี้และแทงทางโอ้ไม่ได้ครับฤทธิพร
เป็นชยพลซับมาครับ
อืมนะครับมาดูกันต่อครับ
ทุ่มเข้ามาทุ่มเข้ามาเก็บได้ครับชยพลยกมาที่ประสิทธิ์ครับ
ครับ
เก็บได้ประสิทธิ์จันทุมมาตรงกลางฤทธิพรฤทธิพรไม่ทันยังได้อยู่ครับตรงกลางไม่ผ่านแล้วแถวสองรัชนาถไม่ใช่ยิงลูกนี้โอ้โห
อือหือ โอ้โห เป็นทางฝั่งของ
ตีเสมอไปเลยครับ
อภิสรครับ
ใช่ครับพี่สอนภูมิชาติครับของต้าครับยิงไกลครับบุกแล้วเสียบอลไม่เป็นไรครับ
อืม ใช่ และนาทีตอนนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วนะครับเอาละครับจังหวะนี้เป็นทางฝั่งของราชบุรีครับจะได้บุกเป็นครั้งสุดท้ายครับมาถึงแล้วบอลได้หลุดออกมาเอายังได้อยู่ครับแล้วมาถึงทางฝั่งของสุประสิทธิ์โตสิทธิโชคยิงอู้มันข้ามคานไปเลยครับ
โอ้โห ลูกนี้
ครับผม
ดาร์คคิลเลอร์ยกยกมาติดครับ
บอกเลยนะลุ้นจริงๆนะครับผมคนภาคนี่ลุ้นแบบเกร็งขาเลยเมื่อกี้ครับโอ้เรียบร้อยครับก็เสมอกัน
เออ